หลักคำสอนของพุทธ พึ่งตนเองเป็นหลัก อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน มีความเพียรเป็นหลัก วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร บุคคลจะประสบความสำเร็จต่างๆได้เพราะความเพียร และชี้ให้เห็นว่าสรรพสิ่งใดๆในโลกล้วนอนิจจัง มีความไม่เที่ยงแปรปรวนเป็น เป็นของธรรมดา และสิ่งทั้งหลายในจักรวาลก็ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน ย่อมเกิดขึ้นเสื่อมสลายลงเป็นของธรรมดา ชี้ให้เห็นว่าชีวิตของสรรพสิ่งในโลก ชีวิตของมนุษย์ก็ตาม สัตว์โลกอื่นๆก็ตาม มีความทุกข์เป็นของธรรมดา และชี้ให้เห็นว่าอันนี้นะคือความดับทุกข์ นี้นะคือเส้นทางของความดับทุกข์ จงเดินไปในเส้นทางนี้ พระพุทธเจ้าได้ชี้เส้นทางของความดับทุกข์ไว้ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ผู้ใดเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด ผู้นั้นจะไปสู่ความดับทุกข์ได้ เพราะอริยมรรคมีองค์แปดนั้นสองข้อสุดท้ายก็คือ สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ สัมมาสตินั้นสกัดกั้นบาปกรรมทั้งหลาย ทั้งปวงไม่ให้ไหลเข้ามาสู่ในจิตใจของเรา สกัดกั้นบาปกรรมทั้งปวงไม่ให้เข้ามาสู่จิตใจของเรา และเมื่อสามารถสกัดกั้นบาปกรรมได้แล้ว สัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้น สัมมาสมาธินี่เองที่นำมาซึ่งความสุข ความสงบ ความร่มเย็น อันนี้ก็คือเส้นทางของความดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้ไว้ว่านี่นะ ถ้าจะต้องการดับทุกข์ก็เดินตามอริยมรรคมีองค์แปดนี้ เพราะอริยมรรคมีองค์แปดนี้เป็นเส้นทางอันประเสริฐของพระอริยบุคคล